ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบเพลงนี้มากอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ถ่ายช่วงที่ถ่ายละครกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำ cover ใน YouTube ครับผมก็ช่อง YouTube ของผมณภัทร สิงห์สมบูรณ์ครับ หรือว่าชื่อเพลงว่าสองใจก็สามารถติดตามกันได้
ชอบเพลงนี้แต่รักนางเอกใช่ไหมคะ
เพลงดีครับความหมายดีเพลงความหมาย
ร้องแล้วมันซึ้งกว่าเดิมไหมอ่ะ
ซึ้งไหม
ความหมายมันดีกว่าเดิม
อ๋อ
มันอินไหมอิน
อ๋อ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ภาพนางเอกก็ลอยมาตลอด
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบเฟิร์น
ฮะ
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพ
นักแสดงก็ชื่ออะไรนะนางเอกชื่ออะไรนะ
งาม
งาม งามงาม
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ครับ ในเรื่องงามงามเหมือนชื่อครับ
แล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงงามยิ่งกว่าชื่อ
ชอบการทำกันบ้านมา
ครับ
ตอนนี้ คนจะแซวไงว่าเราเป็นแบบดูคลั่งรักดูทุก moment
ครับก็
ยอมรับไหมคะ
ก็ มันพิเศษ ก็ มีความสุขตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็มีความสุขตลอด
คิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ
น่าจะปกตินะหรือไม่ปกติล่ะ
ปกติกับคนมี
ปกติเนี่ยก็ รู้สึกว่า ปกตินะก็ได้ใช้เวลาได้ทำอะไรอย่างคนทั่วไปอย่างที่เราคิดไว้ทั้งคู่อย่างเงี้ยครับก็ ครับ
มายวาเลนไทน์
ครับ ใช่ใช่
ปีนี้มันพิเศษมากเลย
ไทยแรกด้วย
ใช่เป็นวาเลนไทน์แรกที่ได้ spend time ได้อยู่กับเขาเนี่ย ก็ดีครับน่ารักมากๆเลย
อันนี้เป็น before แล้วเดี๋ยวจะมีวันจริงอีกไหมคะ
คงไม่
ซ้อม
ไม่หรอกเราจริงๆเราไม่ถือว่าวันพิเศษหรืออะไรทั้งนั้นเราคุยกันรู้สึกว่า คือ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่แบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย วันไหนสะดวกอะไรก็ไปกินข้าวไปอะไรกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เมื่อคืนนี้มัน moment เมื่อคืนมันอบอุ่นขนาดไหน
อยากให้เห็นกล้องจังเลย จุดแดง จุดแดงด้วยนะ
เล่าให้ฟังหน่อย moment เมื่อคืน แม่ไปเรื่อยแล้ว
แม่แหละที่ทำตั้งนาน
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
พูดถึง moment เมื่อคืน
ก็ดีครับตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยครับก็เป็นอะไรที่ มันก็ไม่คาดคิดว่าเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกัน ในวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่คุยกันมันคืออะไรจากปกติเพื่อนน่าจะคุยกันแบบในเหตุแล้วเนี่ย
อย่างมื้อนี้มันพิเศษยังไงเวลาคุยกัน
สถานะ
มันอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหม
อาหารอร่อยอาหารอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ ก็ได้ของขวัญแบบเตรียมกันให้กันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีช่อดอกไม้ที่เรา รู้สึกเราเลือกรู้สึกว่าเออ มันบ่งบอกตัวเขาแล้วเราก็อยากให้เขาอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็สลับกันให้แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เขามีให้เราเหมือนกันก็น่ารักมากๆเลย
ช่อที่เราให้นี่มันดอกไม้ที่เราให้เขาในความหมายมีอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีซ่อนความหมายอยู่ด้วย ดอกคัตเตอร์
เหรอผมเลือกแค่สีโทนที่เห็นแล้วคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มั่นใจว่ามีความหมาย มีความหมาย
แต่ความใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะ
อะไร
ความใหญ่ของช่อนี่คือไม่แพ้กันเลยนะ
เขาก็แบบว่าให้เราแบบช่อใหญ่เหมือนกัน
ใช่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 ก็ตัวผมใหญ่มั้งครับ นั่นแหละครับ
เห็นมีการ์ดด้วยในการ์ดเขียน
ใช่ก็เราก็แลกกันมีให้กันทั้งคู่ก็เขียนแล้วก็แลกกัน
มีลงท้ายเป็นแฟนกันนะไหมคะ
ไม่มีในจดหมาย
แต่อะไร
แต่มื้อหวานของหวานของเขาก็อร่อยมาก ของหวานเขาก็ดีมากเลย เสียดายถ้าวันนี้ไม่มีงานผมจะกินให้หมดเลยเมื่อวาน
แล้วเมื่อคืนตกลงสถานะกันไหม
เมื่อคืนไม่ได้ตกลงสถานะกันก็
ตกลงกันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ไม่ใช่ ก็ เราก็รู้สึกเหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าจริง ๆ มันก็ไม่จำเป็นต้องมี อะไรมาจำกัดความเราหรอกแค่เรารู้สึกดีต่อกันเรา treat กันและกัน แล้วก็ให้ความสำคัญกันและกันแค่นี้ผมว่ามันก็เพียงพอมากๆแล้ว
แล้วคำเรียกแทนกันมันเปลี่ยนไปยังครับ
ครับ
เราก็ตอบว่าจ๋าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็มีบ้างครับเขาก็จะชอบให้แบบ เรียกเรียกแบบน่ารักน่ารักไม่เรียกเสียงเบาๆไม่ต้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
เรียกยังไงอะครับ example ได้ไหมคะ
นี่คือมา
ก็ เมื่อก่อนตอนที่ช่วงที่เราถ่ายทำงานเป็นเพื่อนกันก็จะตะโกนแบบใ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 บ ตอนนี้ก็ใบใบครับใบครับ ก็ประมาณนั้นเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น
ที่ เราถือเคล็ดด้วยหรือเปล่าที่ไม่เรียกแบบใช้คำว่าแฟน เออเราแอบถือเคล็ด
ไม่ได้ถือนะไม่ได้ถือก็ไม่ มั่นใจเหมือนกัน ไม่ได้ถือเราไม่ ครับ แต่ก็น่าจะเรียกได้ละมั้งละครับ
เรียกว่าแฟน
ไม่รู้รอถามเขาเอง รอเขากลับจากต่างประเทศนะ รอถามเขาก่อนสิ
รอคำตอบ
เราเป็นคนเรียกแฟนอย่างนี้หรอ
แต่เมื่อคืนเราก็แบบ ไม่บิวบอร์ด
แม่หมูแซวว่าแบบ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆ มากนะแล้วก็รู้สึกว่าเราขับไปไหนในกรุงเทพตอนนี้ก็เจอเขากับป้ายซาบีน่าอยู่ตลอด
สุด
แล้วก็วันนั้นก็ทำงานกับแม่เสร็จก็ไปกินข้าวกันที่เกสรแล้วก็เดินออกมาก็แบบหน้าคุ้นๆออกไปก็คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบยาวเหยียดมากเลยแล้วก็ ครับก็สวยครับ บิลบอร์ดสวย
รูปคู่นี่แม่หมูก็แบบว่าเหนื่อยอยู่นะกดหลายช็อตอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ตอนแรกแบบถ่ายตอนยังมีแสงอยู่แล้วก็เดินไปเรารู้สึกว่า มันไม่ชัดไม่รู้ก็เลยขอแม่กลับมาถ่ายอีกรอบ ออกมาน่ารักน่ารัก
แล้วรูปเมื่อคืน รอฟิล์มแล้วฟิล์มอยู่ ว่า
เอาจริงๆนะพูดตามตรงเลยนะ เมนทุกอย่างยังไม่อยากเล่นโซเชียลอะไรทั้งนั้น ก็เก็บบรรยากาศ ก็ยกมือถือมาก็ถ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาเล่น อะไรมาก
กลับไปเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับนะ
คือนายก็ยังไม่เลิก
เพราะผมเขินนะผมไม่รู้ว่าจะห้ามว่ารู้สึกเขินยังไงแต่มันเขิน
แต่มันดีขึ้นบ้างยังไงเวลา
แซวเขาอุตส่าห์โพสต์เลยว่าเขาทนไม่ได้ กับการที่เราโพสต์รู้สึกยังไง
จริงๆพี่หอมอะอยู่ในกองอ่ะผมบอกเขาเลยนะพี่หน้าเหมือนใบเฟิร์นมากเลยนะมองหน้า จริงๆหน้ามีความเหมือนใบเฟิร์นพี่เขาก็มาก็เรียกนายคะนายขามาก แต่ไม่เขาแซวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยลองถ่ายละครด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ก็
แล้ววันที่14จริงๆมีแผนนัดไปไหนไหมคะ
ปีนี้ไม่ได้มีแผนอะไรส่วน ใบก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศก็ไปทำธุระของเขา ก็เลย ใช่เขาก็เลยจองร้านอาหารให้ก่อนนะวันที่ 12 ก่อนที่เขาจะบินไป
เขาไปทำอะไรกัน
น่าจะไปไหว้พระนะ
กลายเป็นว่า
ไม่ขอไม่เสริมดวงความรักเพิ่มขึ้น
ไม่แน่ใจถ้าผมถามแล้วเขาบอกเดี๋ยวบอกแล้วไม่เป็นจริง
พี่นายครับมีโอกาสเห็นคลิปใน TikTok ที่ยายไลฟ์อยู่แล้วเราที่ใบเฟิร์นเปิด พอเปิดคุยกับเรา
เห็น
แล้วเราพูดว่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาจริงๆตอนนั้นต้องแบบตกใจเหมือนกันนะไปดูวิดีโอแล้วก็ยายน่ารักดี
มันมีหลายช็อตเลยนะที่ช่วงที่เปิด ลำโพงเขาคือเราเปิด
อ๋อ นั่นแหละให้อยู่ใน TikTok กันแหละดีแล้วพี่ ให้อยู่ใน TikTok กัน
เขาเป็นคนเอามาเพิ่มเสียงแบบจนมันได้ยินชัดเลยว่าเราพูด
นั่นแหละก็ไปดูใน TikTok แล้วกัน